สวัสดีค่ะ ครัวบายเฟิร์นวันนี้เรามีเมนูกุ้งถังนะคะ สูตรไม่ใส่มันกุ้ง ทำง่ายมาก ไปดูกันเลย วัตถุดิบนะคะก็จะมีน้ำปลา มีเนยเค็ม ซอสน้ำมันหอยนะคะ ปลาหมึก ข้าวโพดต้ม อันนี้จะหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ กระเทียมสับ กุ้งทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ และหอยแมลงภู่นั่นเอง เราจะใส่พริกไทยนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำพริกเผายี่ห้ออะไรก็ได้เลยค่ะ ตามที่คุณผู้ชมมีนะคะ กะทิ และใบพาสลีย์ค่ะ ใครไม่มีนะคะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เราเอากุ้งนะคะ แล้วก็ปลาหมึกเนี่ยเอาไปลวกก่อน ลวกไม่ต้องสุกมากนะคะ ลวกแบบพอดีพอดี เพราะว่าถ้าสุกเกินไปมันจะทำให้ปลาหมึกกับกุ้งแห้งเกินไปนะคะ เสร็จแล้วก็ตักพักทิ้งไว้ก่อนเลยจากนั้นเรานำหอยแมลงภู่นะคะ มาลวกต่อ ลวกต่อจากน้ำเดิมได้เลยนะคะ ตักพักทิ้งไว้เหมือนกันค่ะ รอให้สะเด็ดน้ำก่อนนะจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งกระทะให้กระทะร้อนนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ ใส่เนยลงไปเลย ทำให้เนยละลายก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมสับไปค่ะ ผัดให้กระเทียมหอมสักพักหนึ่งนะ พอกระเทียมเริ่มหอมนะคะ เราก็จะใส่น้ำพริกเผาไปค่ะ เฟิร์นใช้หนึ่งกระปุกเล็กนะคะพอผัดเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำมันหอย ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นจะเป็นน้ำปลาค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายนะคะ สองช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆเลย เรามาใส่กะทินะคะ เฟิร์นใส่ประมาณ สามทัพพีนะคะ พอเข้ากันแล้วนะคะ ก็ใส่พริกไทยลงไปนิดหน่อยค่ะ ใครชอบมากก็ใส่มากได้นะคะ จากนั้นเราจะมาใส่กุ้งหอยนะคะ แล้วก็ปลาหมึกที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยข้าวโพดต้มสุกนะคะ และใบพาสลีย์ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็คนให้ทุกอย่างนะคะเข้ากัน ให้ซอสนะคะเกาะวัตถุดิบเราให้ได้มากที่สุดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูกุ้งถังวันนี้ทำง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ใครทำแล้วรสชาติเป็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ